สวัสดีครับผมข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับ มาดูแปลงมันนะครับ อ่า คลิปนี้ถ่ายด้วยน้าเจี๊ยบเรียบทุ่งนะครับ ที่หนองบุญมากนะครับ เป็นแปลงมันของคุณโพนะครับ อ่าอายุก็ เจ็ดสิบแปดวันนะครับ อ่าแปลงมันแปลงนี้นะครับ ก่อนปักท่อนพันธุ์นะครับ ใช้ฮอร์โมนนะครับ ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ถึงปักปักชำนะครับ แปลงนี้นะครับ ก่อนหน้านะครับก็ใช้เรดลาวานะครับ รองพื้นนะครับ หนึ่งไร่นะครับ ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ นี่นะครับ ต้นมันสมบูรณ์นะครับ ใบสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับใบสมบูรณ์นะครับ ส่วนแปลงข้างๆนะครับ ใช้เคมีทั่วไปนะครับ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวอะไรแล้วแต่นะครับนี่ครับ ใบจะหงิกจะงอไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ใช้ของเรานะครับ นี่นะครับ ความแตกต่างกันนะครับ ก็เป็นทั้งไร่เลยนะครับ นี่นะครับ จะดู ได้ที่อ่า จะมีหลักนะครับ เขตหลักนะครับ นู่นนะครับ ขาวๆนะครับ เขตหลักแบ่งที่นะครับ อ่า ซ้ายมือขวามือนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ดูใบมันความสมบูรณ์นะครับ ของลำต้นของใบมันนะครับ อ่าของเราใช้ฮอร์โมนกิ่งทองผสมซ้ำสปีดนะครับ ฉีดเมื่ออายุห้าสิบสองวันนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ใบมันสมบูรณ์มากนะครับ ลำต้นอวบนะครับ แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ใบจะแตกต่างกันเลยครับพี่น้องครับ อ่ามาดูท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์เดียวกันนะครับ ชนิดมันเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ปลูกวันเดียวกันนะครับ แต่ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ก่อน ปักชำนะครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้เลย